สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า มาพบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้ว มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาส่องเห็ดคือเก่าจ้ะยามกลางคืนเนาะนี่ก็เจอเห็ดโคนหลวงจ้ะหรือว่าเห็ดถอดเนาะจ้าพี่ ปานหัวดินสอเพิ่งขึ้น
ถอดก็ได้ละฝนตกใส่เพิ่น
ยังน้อยๆอยู่เลยจ้ะ ดอกพอดีแซ่บเลยเนาะ
ถอดได้จะเห็น
ไปบรีรอเลยจ้ะเอามางัดทางงัดกันเลยจ้า
เอา
ทดลองดอกแรกจ้ะ
น่าซื้อ
ฝนตกใส่เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยอยากดินเหนียวเหนียว
ตะกร้าเลยจ้ะ
นี่ ได้สุดโคนเลย อู้แต่ว่าโคนบ่ยาวปานใดเนาะจ้ะ
มันบ่ยาว
โคนสั่นเนาะ ฟังเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่
เอาไว้บ่ได้
วันอะไรเนี่ยวะ
ร้านเลาะตลาดด้วยจ้ะ แบ่งกันกินเนาะ มากับพ่อแม่น้องเจ้านายคือเก่าจ้า ปกติมาแต่กับแม่น้องเจ้านายมื้อนี้มาทั้งพ่อทั้งแม่เลย ยกเว้นแต่น้องเจ้านายเนาะ
นี่ค่ะแม่นี่ นี่
ยังบ่ทันได้โผล่ขึ้นเลย
ถอนมาได้วะ
ตอนนี้เนี่ย
ยังไม่พูด ใช่ ขุดเลยเหรอแม่ ขุดหลังงัดเลย
จัดไป มันเอายากด้วยจ้ะ ดินเหนียว ได้สุดโคนเหมือนเดิม
ตัวนี้คือ
งามคัก
ลุกขึ้นมาแล้วโอ้ย
ปวกกิน
ยังบ่ทันได้โผล่ขึ้นมาเลย
ปิดไว้
ต้องเบิ่งตัวน้อยนี่แหละเนาะ แก๊ก
หักเลยเนาะเสียม ขี้ดินเหนียว เหนียวขนาด อ๋อ ดินกันเหนียว ปวกกินบ่นี่ ขาด
จังไดเฮาช่วยกันขุดเลยบ่ จัดไปเลยบ่
ยันมวย <laughs> นี่เหนียว
ออกกำลังกายก่อนนอนจ้ะ
เอาไป ถอนน้ำขุดให้
บ่สู้เหนียว
ไอ้วุฒงัดเลยเดี๋ยว แม่นายกับนายเป็นคนเก็บเลย
โอเค เล่นดินด้วยกันก่อนนอน
อุ้ยนี่ก็ใช่
และ
โอ้ ลื่นแท้ เหนียวขนาดที่นี่ก็ได้
ถอนขึ้นไหมขึ้น บ่ได้มันกรอบ
ขึ้น มันเปียกเลย
กรอบขนาดเลยจับบ่ได้เลย
ขึ้นเนี่ย
เอาไปเข้าตัดเอา
งัดแผ่นดินปิ้นที่แท้ทรู
ยังไม่ดินเหนียว
โอ้ย
ว้า
ยาวขนาด
วสวยมาก ยาวค่ะโอ้อันนี้สุดโคเลยจ้ะ
มือสั่นดิ ดินอุ้มไว้ขนาด
เหนียวมากเลยดิน
โอ้ แต่ว่าตัวนี้วะ มันก็แม่นเลยนี่ เอาไว้ดีนะ
จ้า ม่วนนำกัน เพิ่นเอายากเลยเด้อจ้ะ
ฝนเพิ่งตกเสา
แม่ตกแบบแห้งเลย ตกหำเพชรน้องอิ๋วแล้วหนึ่ง
โอเค
ปานจอมปลวกขึ้นเนาะบึงขึ้นน้ำเห็ดเลย
เอา เข้าไปหาเขาสิว่าไหนๆนะ ตุ่มอะ
แม่นเพิ่นสิเป็นตุ่ม
มันเป็นตุ่มตุ่ม ของซับตะเฮา
ถ้าเป็นตุ่มๆนี่แม่นคัก เพิ่นจะขาวๆแม่นเบิด
งัดแผ่นดินปีนเปิดไปแล้วนี่ มันก็แม่นนี่นี่นี่ที่ว่ามันเป็นตุ่มๆนี่นี่นี่ ตุ่มๆตะเฮา
ตุ่มๆมัน
นี่ก็แม่นเลยนี่ตุ่มๆเต็มหมดเลยนี่
เอ้า เอ้าไม่เห็น
นี่
ไม่เห็น ตุ่มๆนี่
เบิ่งยากคัก เพิ่นยังสิขึ้นอีกอยู่เด้นี่
ตุ่มๆ
โอ้ ไป
มาหาทาง
เด้
ดอกใต้ดินก็มี
แม่นโอ้ย ขึ้นบ่พ้น
โอ้ปวกกิน
สาคุด
อุตส่าห์ขุดปวกกินซะ
มาลงเลย ยังดอกนึง ถมมันลงไว้
ว้าย
เคาะใส่เห็ดไปละ งัดไปตัวนั้น
เบิดแล้วบ่
ไปแล้วจ้ะ ไปดอกคุณเด้ โอ้สามดอกเด้แนมบ่เห็นนะ
สามดอก
เข้าแถวโลได้เห็นไหม
เป็นตุ่มๆ
ตุ่มๆยัง
ต้องเปิดตุ่มๆนี่นะ
พูดใกล้ๆมัน
เดี๋ยวหักเลยเนาะ
เอายากครับ
มันต้องให้ได้ยาวคู่อันเลย
นี่นะ อันนี้อีก
<laughs>
มีการ
เราไม่ได้ขุดเนาะ ต้องให้ได้ยาวๆเด้อ มาลุ้นว่าสิเสียมฮักเนี่ย
รอบที่แล้วเฮางัดจะเสียมหักนะจ๊ะ
ตัวกินตัวนี้
บ่กินเลย
กินเนี่ย
โบ
หมู
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
นั่นเรียงไปเลยค่ะ
นี่
ต
หาฝั่งนี้ก่อนก็ได้
ั้งๆเลยละ เถียงจังเลยบอกตัวเนาะ
แม่นเบิดได้นี่จ้ะตุ่มๆนี่นี่ เด้ แม่นจริงด้วย
บอกว่ามันเป็นตุ่มโตม
นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ ตุ่มๆ
ดินเหนียวเหนียว เอาไปปั้นงัวปั้นควายก็ได้เลยจ้ะดินนี้เหนียวแห้ง เครื่องปั้นดินเผาเอาไปปั้นโอ่งปั้นเตาก็ได้เลยนี่
ฝนตกหวังนึง
โอ้ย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  ยานเด้เสียมฮัก
อ่ะ
รุ่นกันจ้ะ เสียมสิฮักอยู่บ่
รุ่นยัง รุ่นเสียมฮัก
เหนียว
ฮักแล้ว
งัดกันมันโอ้ยปวกกิน
อันนี้ปวกกิน
ถ้าปวกกินเป็นแบบใดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ
มันจะเป็นรูๆ
แม่นนี่
จะบ่มีเหยื่ออยู่นี้ ถ้าอันนั้นมันจะเป็นแบบนี้นี่เด้
ตันๆนะจ๊ะ แบ่งกันกิน
ปวกแน่คนแน่บ่
แม่น ได้หลายเติบนะ
หลายอยู่
แต่ว่าดอกเพิ่นน้อย
ดอกน้อย ถ้าดอกใหญ่นี่หลายคัก
โอ้ดอกใหญ่นี่เพียงตะกร้าพุ่นจ้ะ
เอาน้อยดีกว่าเอาใหญ่เนาะ
แม่น
ดีกว่าไม่ได้
ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเพื่อนเอาหมด
เพิ่นเลาะอยู่ตลอดจ้ะ ถ้าเราเจอว่าเราต้องเอา โอ้ดินเหนียวค่ะ
เราต้องให้มันเป็นของเราสิ เอ้า
โอ้
ถือดอก มันกรอบแล้วมันถอดบ่ได้อะ
ไม่เป็น
ดินก็อัน แน่นอีกแล้วจ้ะ
ดินมันแน่น
หักหรือเปล่า เสียมนี่หักหรือเปล่า
ย่านหักดอก
หักแล้วบอก
ยังกำลังจิ
<laughs> กำลัง
เสียงลมแตก
กรอบขนาดเลย
แตกบุ๊เลย หนึ่งขามัน งัดมานี่ ชุ อุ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 
เว้นระเบาะมุมฮะมันมีมุมปุ่มอีกบ่
มันแล้ว บ่เห็นแล้วมันถึกถมละ ตรงนั้นเลย ตรงนี้ต้องแคะ โบราณเนาะ ระวังตุ่มมันดู
ปาดโทษ ดำมาหักเลยมักเสียมมาหาออกแล้ว
มันแตกเลย
เสียมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่พัง <laughs> อ่ะอดเอาเสียมหูสุดท้ายแล้วจ้ะ
ไม่ สุดท้ายเป็นหลาย 2 4 5 6 7 8ดอกสุดท้าย
เบิ่งกันยาวๆจ้าคลิปนี้ ถูกใจสายมักงัด เห็ดถอดอู้ยฮันเดแม่นเลยค่ะ
บ่แม่นต่อไม้
รากปาล์ม
ต่อไม้ ฉันคิดมาได้ยังไง มักไผคุดต้องพิมพ์มาเด้อบอก
<laughs> แม่ก็
มักไผคุด
อ๋อ
มือคุดใหม่หรือมือคุดเก่า
อันนี้มือคุดใหม่ด้วยจ้ะ ดินแน่นแฮงต้องใช้แรงพ่อน้องเจ้านาย ปกตินี่แม่น้องเจ้านายก็ว่าแรงสุดยอดแล้ว ส่วนน้องอิ๋วอย่าไปพูดถึงเลยจ้ะน้องอิ๋วว่า <laughs> คนค่อยมีแฮงงัดเฮ็ด ถ้าดินอ่อนๆน้องอิ๋วงัดได้อยู่จ้ะ อันนี้ถ้าโพนนี่ขอบาย พอน้องเจ้านายยังเสียเหื่อได้นี่ค่ะ บ่ธรรมดา นี่ยาวเกิน
อ้วนขนาดเนาะ มุกขนาดดอกมัน
แม่น
ดอกอ้วน
ถ้าไว้ได้เนาะ
ถ้าไว้ได้นี่อ้วนตุ๊ปุ๊เลยเลย
แม่น ไม่บ่ได้จ้ะ เพิ่นอยู่กลางทางเลยพร้อม แนมเห็นง่ายแฮง ได้หมดหมู่บ่เนี่ย
ดอกนี้ได้แล้ว
ก๊อกไปจังหน่อย
มันฮักตอนจบบ่จ้ะ
วาย
ปวกกิน
ปวกกิน
ตั้งหึงตั้งนาน
แกะดินออกก่อนจ้ะ เอายากค่ะ สองดอกสุดท้าย อ่ะจ้ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เหมือนจะวุ่นวายเลยเนาะ
ทีมงานน้องอิ๋ว
ดึง
ว้าว ดอกสุดท้าย
ดอกสุดท้าย
จวดมาก มา บัดนี้เรามาเบิ่งผลงานของเรากันจ้า ยกมาเลยจ้า อุ้ย นี่จ้ะ ดอกน้อยแต่ว่า อุ้ย ได้หลายเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
กำหนึ่ง
นี่เด้ ตาสะออนบ่ปานหัวดินสอ สุดยอดเลยจ้า ค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราก็สิไปเลาะหากันต่อเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า